มาต่อกันนะเจ้าเรื่องที่ สามสิบสองเนาะพระเยซูเลี้ยงคน ห้าพัน คนนะเจ้า มีคำถามเจ้ายี่หยังถึงมีคนติดตามพระเยซูนักขนาดเจ้า แล้วก็เฮากึดว่าถ้าเฮาติดตามพระเยซูแล้วเฮาจะได้อะหยังเจ้า มีอาหารหรือว่ายาอะหยังที่กินแล้วเนี่ยฮื้อมีชีวิตยืนยาวตลอดไปบ่ตายมีก่อเจ้า เฮากึดว่าขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวสามารถเลี้ยงคน ห้าพัน คนฮื้ออิ่มได้ก่อ อ่าเฮามาเฮียนกันต่อเลยนะเจ้า มีหมู่ประชาชนคนนักขนาดติดตามพระเยซู พระเยซูก็เอ็นดูหมู่เขาแล้วก็ได้รักษาโรคของหมู่เขาให้หาย เมื่อถึงเวลาแลงมาแล้วเนาะสาวกก็มาหาพระเยซูแล้วก็บอกพระเยซูว่า อาจารย์อาจารย์ตอนนี้ก็แลงขนาดแล้วนะฮื้อหมู่ประชาชนเนี่ยเขากลับไปเต๊อะเพื่อหมู่เขาจะได้ไปเซาะซื้ออาหารการกินของเขาเอง พระเยซูก็บอกว่าบ่ต้องฮื้อหมู่เขากลับบ้านหรอกฮื้อหมู่เฮาเลี้ยงอาหารเขาเต๊อะหมู่สาวกก็บอกพระเยซูว่าเฮามีกับปลาสองตัวกับขนมปังห้าก้อนบ่พอที่จะเลี้ยงหมู่เขาก้าอาจารย์ พระเยซูก็บอกให้เอาอาหารนั่นมาให้พระเยซู แล้วก็บอกให้หมู่สาวกจัดให้ประชาชนนั่งกันเป็นกลุ่มๆ เมื่อพระเยซูได้รับขนมปังแล้วก็ปลามาแล้วพระเยซูก็ยกขึ้นโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า หลังจากนั้นก็ส่งอาหารให้หมู่ประชาชนกิน หมู่ประชาชนก็กินจนอิ่มเสร็จแล้วก็เก็บอาหารที่เหลือได้แหมสิบสองซ่า คนที่ได้กินอาหารนั่นนับเฉพาะผู้ชายก็มี ห้าพัน คน อันนี้ยังไม่ได้นับหมู่หญิงแล้วก็ละอ่อนแหม หมู่ประชาชนเห็นเหตุการณ์นั่นก็ยากที่จะให้พระเยซูเป็นกษัตริย์ปกครองหมู่เขา แต่พระเยซูบ่ต้องการ พระเยซูได้อู้กับหมู่เขาว่า ที่พวกท่านติดตามเฮามานี่บ่ใจ้เพราะว่าหมู่ท่านได้เห็นเหตุการณ์อัศจรรย์หรอก แต่เพราะว่าพวกท่านได้กินอิ่ม เฮาอู้ความจริงกับหมู่ท่านทั้งหลายว่าบ่ดีเซาะหาอาหารที่เน่าเสียได้ แต่ฮื้อเซาะหาอาหารที่คงอยู่ แล้วก็ฮื้อชีวิตนิรันดร์ที่เฮาจะเป็นคนเอาฮื้อ เพราะพระเจ้าป้อของเฮาได้มอบอำนาจนั้นฮื้อกับเฮาแล้ว แล้วก็หมู่ประชาชนก็อู้กับพระเยซูว่า ท่านจะย่าอย่างเพื่อที่จะพิสูจน์ฮื้อหมู่เฮาเจื้อท่าน เพราะว่าบรรพบุรุษของเฮาน่ะได้กินมานาที่โมเสสเป็นผู้เอาฮื้อ พระเยซูก็ตอบเขาว่าเฮาจะบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าบ่ใจ้โมเสสนะที่เอามานาฮื้อกับบรรพบุรุษของท่านกิน แต่เป็นพระเจ้าผู้มอบมานานั่นฮื้อกับหมู่เขานะ แล้วก็พระเจ้าเป็นผู้มอบอาหารที่ลงมาจากสวรรค์ฮื้อกับพวกท่าน อาหารที่มาจากสวรรค์นั่นก็คือตัวเฮาไผที่กินเฮากินอาหารนั่นก็จะมีชีวิตนิรันดร์ อาหารที่เฮาจะมอบให้แก่โลกนี้ก็คือเลือดแล้วก็เนื้อของเฮา จบ อ่าเฮามาดูกันนะเจ้าว่าพระเจ้าของเฮาเป็นแบบไหนเนาะ พระเยซูมีฤทธิ์อำนาจแล้วก็อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างเจ้าเห็นที่ไหนจากเรื่องนี้เฮาได้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระเยซูก็คือจากขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเนาะ สามารถเลี้ยงคน ห้าพัน คนฮื้ออิ่มอิ่มบ่พอนะยังเหลือแหมสิบสองซ่าอันนี้ละเจ้าคือฤทธิ์อำนาจของพระเยซูพี่น้องที่ฮักเป็นหยังขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวถึงยากให้คนอิ่มได้ก็เพราะว่าพระเยซูเป็นผู้สร้างโลกนี้พระองค์ใจกำอู้โดยปากเปล่าของพระองค์เนี่ยอู้ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเหมือนกับเจ้าฉะนั้นบ่มีสิ่งไหนที่จะยากสำหรับพระเยซูเลย อ่าเราเห็นว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความฮักความเมตตาเนาะ พระเยซูได้เห็นหมู่ประชาชนจำนวนนักแล้วก็บอกว่าพระเยซูเอ็นดูหมู่เขาฮักษาเขาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บของเขาต่างๆ แล้วก็พระเยซูก็เลี้ยงเขาให้อิ่มความฮักความเมตตาของพระเยซูบ่มีที่สิ้นสุดเจ้าพระองค์ฮักเมตตาประชาชนเหล่านั้นจะใดพระองค์ก็ฮักเขาแบบนั้นเหมือนกันเน้อ พระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตเห็นได้ไหนเจ้า จากเรื่องนี้เราเห็นว่าพระเยซูอู้ว่าเฮาเป็นอาหารแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเฮาจะบ่หิวแหมและผู้ที่เชื่อในเฮาจะบ่กระหายแหมนี่เป็นอาหารที่มาจากสวรรค์ไผที่ได้กินแล้วก็จะบ่ตายเป็นอาหารที่ให้ชีวิตแล้วก็ลงมาจากสวรรค์ถ้าผู้ใดกินอาหารนี้ผู้นั้นจะมีชีวิตนิรันดร์พี่น้องที่ฮักเฮาได้เชื่อและต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเฮาแล้วหรือยังถ้าเฮาได้เชื่อและยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วเฮาก็ได้กินอาหารแห่งชีวิตนั้นแล้วเฮาได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วเฮาสามารถอยู่ในสวรรค์ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ได้นะเจ้า พระเยซูบอกพระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตไผกินแล้วจะบ่ตายแล้วก็จะได้ชีวิตเนาะ พระเยซูเป็นผู้ฮู้เห็นทุกอย่างอ่าพระเยซูฮู้กำกึดของหมู่สาวกแล้วก็ประชาชนที่ติดตามพระองค์นะว่าเขากึดจะได้เนาะพระเยซูก็เลยอู้กับหมู่ประชาชนว่าสู่เขาเนี่ยเห็นกันเรื่องปากเรื่องต้องบ่ใจตวยมาเพราะว่าอย่างลอกเพราะว่าได้กินอิ่มพระเยซูฮู้ในใจของมนุษย์ทุกคนบ่มีอย่างที่ปกปิดพระเยซูได้นะเจ้า เห็นไหมเจ้าพระเยซูติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็ทำงานร่วมกับพระเจ้าพระบิดาเนาะพระเยซูเอาอาหารมาแล้วเนี่ยจะได้เจ้าอธิษฐานโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าแม่นกับเจ้ายกขึ้นแล้วก็อธิษฐานแล้วก็พระเจ้าก็ฟังคำอธิษฐานแล้วก็อวยพรให้มีอาหารปอเลี้ยงสำหรับทุกๆคนเห็นก็เจ้าพระเยซูบ่ได้ยะคนเดียวตามใจชอบแต่ก็ให้เกียรติแล้วก็ถวายเกียรติทำงานร่วมกับพระบิดาตวยเนาะ แหมอันเจ้าเพราะว่าพระเจ้าฮักมนุษย์ก็เลยมอบพระเยซูให้แก่โลกนี้นะเจ้าที่พระเยซูอู้ว่าพระบิดาได้ประทับตามอบอำนาจแก่พระบุตรแล้วแล้วก็อาหารที่พระเยซูจะให้มนุษย์มีชีวิตนั่นก็คือเลือดและเนื้อของพระเยซูนะเจ้าพระเจ้าได้ฮักคนก็เลยให้พระเยซูมาในโลกนี้นะเจ้าถ้าเขาได้กินเลือดกินเนื้อหรือกินพระเยซู เฮาก็จะมีชีวิตนิรันดร์บ่ตายบ่ตกนรกอันนี้แหละเพราะว่าพระเจ้าฮักเฮานะเจ้าพระเจ้าก็เลยส่งพระเยซูมาให้เฮาได้มีชีวิตนิรันดร์เนาะ อ่าพระเยซูเป็นผู้เลี้ยงนะเจ้าพระเยซูเลี้ยงอาหารกับหมู่ประชาชนเนี่ยอิ่มหรือว่ายังหิวอยู่อิ่มนะเจ้าอิ่มแล้วก็ยังเหลือแหมสิบสองซ่านับเฉพาะผู้ชายแหมกำนะเจ้าบ่นับหมู่หญิงแล้วก็ละอ่อนโธ่น่าจะนักกว่า ห้าพัน แน่นอนเนาะ ที่พระเยซูเลี้ยงเขาในอดีต ห้าพัน คนพระเยซูสามารถเลี้ยงได้เดี๋ยวนี้พระเยซูก็สามารถเลี้ยงเฮาได้เหมือนกันเจ้าขอให้เฮาเชื่อและวางใจพระเจ้าการเลี้ยงของพระเยซูนั่น อย่าให้เฮามีอิ่มแล้วก็เหลือตัวนะเจ้า อามาดูคนนะเจ้าคนในเรื่องนี้เป็นจะได อ่ามนุษย์เสาะหาแต่อาหารฝ่ายร่างกาย อันนี้ก็แม่นอยู่เนาะมีหมู่ประชาชนติดตามพระเยซูเนาะเขาแล้วนั่นมาเสาะหาอย่างหาอยากได้อย่างพระเยซูบอกว่าท่านตามหาอาหารที่เน่าเสียได้แต่ฮื้อเสาะหาอาหารที่ฮื้อชีวิตกะที่เฮาจะเป็นคนเอาฮื้อเพราะพระเจ้าป่อของเฮาได้มอบอำนาจแก่เฮาแล้วพี่น้องที่ฮักเฮามีความหวังอะหยังตอนที่เฮามาเชื่อพระเยซูหรือว่าเวลาเนี่ยเฮาติดตามพระเยซูเฮาหวังอะหยังเจ้าแล้วก็เฮาคิดว่าความหมายที่พระเยซูกำลังสื่อสารให้เฮาตอนเนี้ยคืออะหยัง ก็คือบ่ดีให้เฮาเอาการกินการดื่มเสาะหาสิ่งในโลกเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตบ่ใช่ว่ามาติดตามพระเยซูมาเชื่อในพระเยซูเพราะว่าได้กินได้รับความช่วยเหลือหรือว่าหยังบ่ดีเป็นเจ้านั่นนะเจ้า ฮื้อเสาะหาพระเจ้าฮื้อเชื่อในพระเยซูเพราะพระเยซูเป็นผู้ที่ฮักเฮาและมาฮับบาปกรรมของเฮานะเจ้า คือความหวังของเฮาบ่ต้องอยู่เฉพาะในโลกนี้แต่ฮื้ออยู่บนฟ้าสวรรค์อยู่ตังบนปุ้นอยู่ที่ชีวิตนิรันดร์นะเจ้าฮื้อเฮาเสาะหาพระเยซูเพราะสิ่งที่พระเยซูฮื้อนั่นก็คือชีวิตนิรันดร์นะเจ้าบ่ใจเฉพาะกินดื่มในโลกนี้ชีวิตที่สุขสบายในโลกนี้นะ อ่าคนต้องเชื่อและวางใจในพระเยซูเท่านั้นถึงจะเป็นที่พอใจได้ อ่าพระเยซูอยากให้เฮาเสาะหาอาหารที่จะฮื้อชีวิตนิรันดร์อันนั้นก็คือพระเยซูเนาะ บ่ดีเสาะหาสิ่งที่เสื่อมสลายหรือสิ่งที่หล่อลวงในโลกนี้พี่น้อง เฮาต้องเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตของเฮาให้ถูกเฮาต้องเอาพระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งในชีวิตก่อน และทุกอย่างพระเจ้าจะจัดเตรียมให้เฮาก็เพราะว่าพระเจ้าฮู้ความจำเป็นในชีวิตของเฮานะ บ่ดีเอาทุกอย่างก่อนแล้วก็มีทุกอย่างแล้วก่อยมาหาพระเจ้าบ่แล้วก็คือพระเจ้าต้อยหลังบ่นะเจ้าเอาพระเจ้าก่อนแล้วพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้เนาะ อ่ามาดูแหมอ่านมนุษย์เชื่อในสิ่งที่ตาเห็นและสัมผัสได้อ่ะเห็นที่ไหนนี่ เขาทั้งหลายอู้กับพระเยซูว่าถ้าจะนั่นแล้วก็ย่าหมายสำคัญให้เฮากะเพื่อที่เฮาจะเห็นแล้วก็เชื่อท่าน ว่าท่านย่าอย่างได้พ้อง ที่อู้จะนี่ก็เพราะว่าคนส่วนมากมนุษย์ส่วนมากเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเชื่อในสิ่งที่เขาจับต้องได้สัมผัสได้เห็นด้วยตาอันไหนที่แตะต้องบ่ได้บ่เห็นด้วยตา เขามักจะคิดว่าบ่มีอยู่ในโลกนี้แม่นก็เจ้าหลายๆคนชอบอู้ว่าจะมาเจื้อพระเยซูถ้าถ้าพระเยซูรักษาให้หายจากโรคนี้โรคนั้นจะมาเจื้อ อ่ะบางคนก็ท้าทายว่าคือเอาพระเจ้าออกมาให้เฮาดูก่อนกะถ้าเห็นแล้วเฮาจะเจื้อไหนพระเจ้าอยู่ไหนพระเจ้าของคริสเตียนอยู่ไหนพี่น้องเจ้าแต่จริงแล้วถ้าเฮาเอาออกมาฮื้อกันดูได้แตะต้องกำได้จิได้อันนั้นก็บ่ได้เป็นพระเจ้ามันเป็นสิ่งของเนาะ อ่าเฮามาดูผีมารซาตานเจ้าในเรื่องนี้เฮาเห็นการงานของผีมารซาตานตรงไหนผีมารซาตานเนี่ยฮื้อเฮาคือความสำคัญกับการกินนักกว่าพระคำของพระเจ้าเนาะประชาชนที่มาหาพระเยซูบ่ได้มาเพื่ออยากเห็นการอัศจรรย์แต่มาเพื่ออยากกินอิ่มนะเจ้าหมู่เขาเสาะหาเอาการกินเป็นหลักเอาพระเยซูเป็นรองเนาะเอาการกินเป็นที่หนึ่งเอาพระเยซูเป็นที่สองความคิดแล้วเนี่ยล้วนมาจากผีมารซาตานเจ้าฉะนั้นเฮาบ่ดีเอาอาหารฝ่ายร่างกายเป็นหลักแต่คือเอาอาหารฝ่ายจิตวิญญาณเป็นหลักเน้อ อาหารที่พระเจ้าประทานให้ก็คือพระเยซูเนาะ อ่าเห็นว่าผีมารซาตานบ่ฮื้อมนุษย์เชื่อในฤทธิ์ของพระเยซูในหมู่สาวกเนาะมีคนหนึ่งบอกว่าเฮามีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวจะปอกะที่จะเลี้ยงคนนักจะนี่นี่อาจารย์ จากน้ำเสียงเนาะตามความเข้าใจของสาวกเขาก็ยังบ่ฮู้ว่าพระเยซูเป็นไผแล้วก็มีฤทธิ์อำนาจนักเท่าใด แต่จริงแล้วสาวกก็ได้เห็นการอัศจรรย์หลายอย่างที่พระเยซูได้ยะนะแต่เขาก็ยังสงสัยเนาะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขายังบ่เข้าใจทั้งหมดนะเจ้าก็ยังสงสัยอยู่เนี่ยคือเขาบ่เห็นว่าพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจสามารถทำได้นะขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเนาะว่าไปแล้วก็แต่แต่เขาก็เป็นแบบนั้นนะเจ้าพี่น้องที่รัก เขาก็ได้เห็นกับปัญหาอุปสรรคแล้วก็ยังให้เขาท้อใจเขาบ่เห็นพระเยซูผู้มีฤทธิ์อำนาจที่สถิตที่อยู่กับเขาเนาะเพราะฉะนั้นสายตาที่บ่ได้พอไปที่พระเยซูบ่ได้เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยได้ทุกอย่าง ความคิดอันนี้แหละมาจากมารซาตานเนาะเฮาต้องระวังความคิดจะนี่ไว้เพื่อบ่ให้หลงกลมารซาตานนะเจ้า จากเรื่องนี้เฮาเห็นว่าพระเยซูเป็นอาหารที่มาจากสวรรค์ที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับเฮาที่เฮาจะได้กินเลือดกินเนื้อของพระเยซูแล้วเฮาจะมีชีวิตนิรันดร์นะเจ้าแล้วก็พระเยซูก็เป็นพระผู้เลี้ยงเฮาตัวนะเจ้า